ยกอะไรมา
ไม่รู้มาลุ้นกันเป็นอะไรที่เราเหมามา
อะไรอะไรสุ่ม
อะไรสุ่มนะครับ
อะไรสุ่ม
งานเหมา
อะไรเนี่ย ปอกมือปอกมือดำ
ปอกมือสีดำนี่ โอ้โห เจอหนึ่งหลัง ดำๆเลยอย่างเงี้ยนะครับใครสนใจคู่ขายไงไหมเธอ
เอาไปเทนู่นกลางสนามมาขายเลยโละ โละโละ
ไปเดี๋ยวไปเทกลางสนามให้เลยกันช่างโล
นี่ ถ้าลูกค้าสนแล้วถ้าลูกค้าทางเพจทำไง อันนี้ขายได้อยู่นะ
ขายไงดีอะ
เป็นชิ้นๆอ่ะเพราะมันไม่ได้แบบช่างโลแบบอย่างนั้นไงมันยาก
ขายไงดีอะ
อันนี้ไหนขอดูดิ ขายกี่บาทมีราคาปะ
ไม่มี 100ส่งฟรีไป 100 ส่งฟรี
แพ็กเกจมันดีแพ็กเกจมันดีจังวะ
ไปเก็บเป็นโทษดีอ่ะ
อ่ะ
มีรัง100ส่งฟรีไป
100ส่งฟรีนะคะใครสนใจก็แคปรูปทักหาน้องแอดมินได้เลย
ปอกมือใส่ได้ทุกรุ่น
นะคะผม ใส่ได้ทุกรุ่นเนาะตัวนี้
ใช่
ไปของใครลื่นของใครอันนี้ยาง กันลื่นหนาๆเลย
ต่อไป